คือตอนนี้มันมีแก๊งมิจฉาชีพนะจ๊ะ ส่งของที่เราไม่ได้สั่งเนี่ย มาเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านเลย ส่วนใหญ่ก็เก็บไม่เยอะหรอก 200-300 บาทเงี้ย แต่เปิดมาโอ้ เจอแต่ของถูกๆ ไม่มีค่า กำลังระบาดหนักเลยล่ะ 1. กลโกงมันเป็นงี้ พวกนี้มันได้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรเรามาจากข้อมูลที่รั่วๆ กันนั่นแหละ บางทีซื้อขายกันถูกๆ ชื่อละบาทก็มี แล้วก็ส่งของจิปาถะมาให้ ทิชชู่เปียกบ้าง เสื้อผ้าเก่าๆ บ้าง ผ่านบริษัทขนส่งที่เราก็รู้จักกันดีนี่แหละ เรียกเงินน้อยๆ ให้เราตายใจ หรือให้คนที่บ้านรับแทนจะได้จ่ายๆ ไป เบื้องหลังนี่เขาทำกันเป็นขบวนการเลยนะ มีโกดังแพ็คของ ถ้าเราไม่รับ ของก็ตีกลับไป เขาก็เอาไปหลอกคนอื่นต่อได้อีก 2. แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มีกฎหมายใหม่ออกมาคุ้มครองเราแล้วนะ ชื่อ มาตรการส่งดี เริ่มใช้ 3 ตุลา 67 นี้สำคัญมาก คือเรามีสิทธิ์เปิดกล่องเช็คของก่อนจ่ายเงินได้แล้วนะ ถ้าของข้างในมันไม่ใช่ ไม่ตรงปก หรือเราไม่ได้สั่งก็ปฏิเสธไปเลย ไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ถ้าเผลอจ่ายไปแล้ว ก็ยังไม่สาย บริษัทขนส่งต้องเก็บเงินไว้ก่อน 5 วัน ห้ามโอนให้คนขายทันที เรามีเวลา 5 วันไปแจ้งขอเงินคืน 3. แล้วเราต้องทำยังไง อ่ะ ถ้ายังไม่จ่ายเงินนะ ถามคนในบ้านก่อนเลย ใครสั่ง ไม่คุ้นชื่อคนส่งก็ปฏิเสธไป หรือถ้าจะรับก็บอกพนักงานเลย ขอใช้สิทธิ์เปิดดูก่อนจ่ายตามกฎหมายส่งดี เปิดดูไม่ใช่ก็คืน ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าจ่ายเงินไปแล้ว อันนี้ต้องทำใน 5 วันนะ เก็บหลักฐานให้หมด กล่อง ใบปะหน้า ของข้างใน ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอไว้เลย รีบโทรหาบริษัทขนส่ง แจ้งว่าโดนหลอก ขอคืนเงิน COD ด่วน แล้วก็เข้าเว็บตำรวจไซเบอร์ thaipoliceonline.com แจ้งความดำเนินคดีนะ ย้ำว่าดำเนินคดี เอาเลขคดี Case ID มา แล้วส่งให้บริษัทขนส่งพร้อมหลักฐานทั้งหมด สรุปง่ายๆ เลยนะ ระวังพัสดุเก็บเงินปลายทางที่ไม่ได้สั่ง ใช้สิทธิ์ใหม่ เปิดดูก่อนจ่าย ถ้าจ่ายไปแล้วรีบแจ้งเรื่องแจ้งความภายใน 5 วันนะจ๊ะ
มีคลิปอีกเพียบ โดนใจที่ช่องเจ๊จับโป๊ะ